รวบรวมอ่าประชาชนนะเจ้าอ่าระดมทุนต่างๆสร้างขึ้น แต่สร้างขึ้นเป็นแค่พระธาตุน้อยๆเท่านั้นเนาะพระธาตุน้อยๆแล้วใส่ชื่อพระธาตุนั้นว่าพระธาตุโลกจุลมณีเนาะค่ะน้อยอ่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนเนาะค่ะน้อยเนาะแล้วทีนี้เนาะอ่าหลังจะให้ประชาชนนี่มากราบไหว้บูชาเคารพบูชาเนี่ยก็ต้องมีของศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะน้อยอ่ามีของศักดิ์สิทธิ์อยู่ในพระธาตุนั้น เจ้าจันทบุรีประสิทธิศักดิ์นี่ก็ได้กระดูกของพระพุทธเจ้ามาเพิ่นก็เลยไปฝังไว้ในพระธาตุโลกาจุลมณีนี่เนาะเพื่อให้ประชาชนมากราบไหว้กันเนาะค่ะน้อย จนตกมาถึงสมัยของเจ้าไสยเศรษฐาธิราช หรือว่าคนไทยนี่จะฮู้กันในนามของเจ้าไสเศรษฐาเนาะค่ะน้อยเนาะเพราะว่าพระเจ้าไสเศรษฐานี่จะเคยปกครองสองเมืองด้วยกันเนาะก็คือทางอ่าเมืองเชียงใหม่เนาะอ่าเมืองเชียงใหม่กับเมืองเชียงทอง เมืองเชียงทองปัจจุบันนี้ก็คือเมืองหลวงพระบางเนาะค่ะน้อย แม่นแล้วอ่ะเพิ่นบ่แม่นลูกเขยค่ะน้อย เพิ่นเป็นหลานเนาะค่ะน้อย เพราะว่าแม่ของเพิ่นเนี่ยเป็นลูกสาวกษัตริย์ทางฝั่งล้านนาเชียงใหม่เนาะแม่ของเพิ่นนี่เป็นอ่าคนลำปางเนาะค่ะน้อยอ่าพ่อของเพิ่นนี่อยู่ทางเชียงทองพี่เนาะทีนี้ปู่ของเพิ่นอ่าสิว่าพ่ออ่าบ่แม่นปู่เนาะปู่นี่แม่นเนาะอันตาเนาะพ่อตาเนาะอ่าตาของเพิ่นนี่สิ้นพระชนเนาะค่ะน้อยเนาะตาของเพิ่นนี่สิ้นพระชนอ่าเพิ่นก็เลยขึ้นไปปกครองเมืองเชียงใหม่แทนเนาะจนพ่อของเพิ่นสิ้นพระชนอีกรอบหนึ่งเนาะและเสนาอามาตย์นี่ก็เลยว่าไปเชิญเพิ่นเนาะเนื่องจากว่าอยู่ทางประเทศลาวนี่บ่มีเสื้อกษัตริย์แล้วเนาะก็เลยว่าไปอันอ่าเชิญเพิ่นเนี่ยมาปกครองทางเชียงทองเนาะทางหลวงพระบางเนาะค่ะน้อยเนาะอ่าหลังจากนั้นเพิ่นก็ได้มาปกครองทางเสียงทางหลวงพระบาง แล้วก็ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตจากเมืองเชียงใหม่มาอยู่ทางเมืองเชียงทองพร้อมเนาะแต่เนื่องจากว่าสภาพเนาะเจ้าภูมิสันฐานต่างๆ ทางเมืองเชียงทองหรือว่าหลวงพระบางบ่เหมาะสมที่จะเป็นเมืองหลวงเนาะค่ะน้อย เพิ่นก็เลยมาสำรวจได้พื้นที่ตรงนี้มาเป็นเมืองหลวง แล้วมาถึงย้ายนครหลวงจากหลวงพระบางตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ มาอยู่นครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็สร้างพระธาตุหลวงนี้ขึ้นในปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะน้อย ในเมื่อก่อนเนี่ยพระธาตุเนี่ยมีการอ่าเปลี่ยนแปลงหรือว่าการบูรณะขึ้นหลายครั้งเนาะแต่เมื่อก่อนนี่จะเป็นพระธาตุสีขาวเนาะค่ะน้อยอ่าถ้าใครเห็นในโปสการ์ดต่างๆก็จะเห็นพระธาตุสีขาวละเนาะค่ะน้อยเนาะแล้วทีนี้นี่เพิ่นก็เลยว่าอ่าทาสีขาวนี่ก็เปรียบเหมือนใบหน้าใบตาเนาะเวลามันถูกฝนมันก็ขึ้นไข้ใบหน้าก็มีความมองเศร้า เพิ่นก็เลยว่าทาสีทองทับอ่าเดี๋ยวตรงนี้เราจะให้เวลากันอยู่สามสิบนาทีเนาะค่ะน้อยเนาะตอนนี้สองโมงยี่สิบก็ไปอ่าถึงสองโมงสิบห้าเอ้ยสองสามสองโมงสองโมงสิ
โอ้ตัวมี ไปเลยกันในมนต์ครับผม คนก็ได้เข้ามาสักการะ พระธาตุ เวียงจันทร์ ก็เดินมาจากบุคคลต่างๆ ตอนนี้ก็เดินเข้ามา เพื่อที่จะสักการะจุกของจุกแขนกันมา รับความสุขความ สบายครับ <laughs> อ่าแม่แล้ว สาธุขอมีความสุขความเจริญ นะได้มาทำบุญทำกุศลก็อิ่มใจ สุขใจ มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสกันทั่วหน้า นะ โอ้ ก็ถือว่าทุกคนก็รีบกุลีกุจอเพื่อที่จะไปไหว้ไปสักการะ ก็ถือว่าเป็น พระธาตุเวียงจันทร์ เป็นพระธาตุที่พระน้อย นะก็นี่ก็เป็นไกด์นะเพื่อที่จะ พาเข้าชมสถานที่ ได้พูดบรรยาย เนื้อหาต่างๆให้ฟังนะก็มีหลากหลาย อากาศก็ไม่ร้อน เท่าไหร่นะก็ถือว่าได้รับความสุข ความเจริญมีคนขาย นกมีคนให้นกเพื่อที่จะเป็นสิริมงคล เราก็จะได้เข้าไปดูข้างใน ไปสักการะไปเวียนเทียนรอบเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลต่อไป